เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันดาลให้อิสลามอยู่ในหัวใจของฉันอัมรุบนุลอาสบอก เมื่ออัลลอฮฺทรงดลบันดาลให้อิสลามอยู่ในหัวใจของฉันฉันจึงได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกุลตุและฉันก็กล่าวขึ้นว่า อับซุตยะดะกะฟะลิอุบายะกะ ยารอซูลุลลอฮ์ขอให้ท่านได้ยื่นมือของท่านมา แล้วข้าพเจ้าก็จะได้ให้สัตยาบันแก่ท่าน ให้สัตยาบันแก่ท่าน นะ ฟะบาซอตยามีนะฮูรอซูลุลลอฮ์ยื่นมือขวาของท่านมา ฟะกบัตตุยะดีแล้วฉันก็กำมือของฉันไว้ไม่ยอมเอามือไปจับกันเวลาจะมุบายะห์เนี่ยเวลาจะทำสัตยาบันกันก็จะเอามือ shake hand กัน เดี๋ยวมุซอฟะฮะ มุบายะห์ กาลมาลุกะนะมาละกะมาละกะ เป็นอะไรไปละอัม เป็นอะไรไป เอามือกำไว้ไม่ยอมจับมือสัมผัสกับมือของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุนตุอารัตุอันอัสตริตะข้าพเจ้ามีความประสงค์ในการจะตั้งเงื่อนไขในการให้สัตยาบันนี้ กาละอัตัสตริตุมาดารอซูลุลลอฮ์ถามว่าท่านจะตั้งเงื่อนไขเรื่องอะไร กาละอายุฟะรลี การที่ข้าพเจ้าจะได้รับการอภัยบาปให้บาปที่มันมีมาก่อนเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าได้รับการอภัยบาปนี่คือเงื่อนไข ถ้าข้าพเจ้าได้รับการอภัยบาปแล้วข้าพเจ้าจะเข้ารับอิสลาม คือตอนนั้นยังไม่ได้เข้ารับอิสลามแต่อัลลอฮ์ทรงบันดาลให้เกิดอิสลามขึ้นในใจของเขาแล้ว ทีนี้บุคคลจะเข้าอิสลามได้ต้อง ชะฮาดะห์ ยืนยันสิ่งที่อยู่ในใจนั้นออกมาเป็นวาจา قال أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها وأن الحج يهدم ما كان قبله รอซูลุลลอฮ์กล่าวขึ้นว่าท่านมิทราบดอกหรือ ว่าอิสลามจะทำลายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วจากบาปหรือความผิด อิสลามทลายมันลงไปหมดแล้วเมื่อท่านเข้ารับอิสลามไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นทลายพังลงราบพนาสูญ ได้รับการอภัยบาปให้หมด การอพยพจะทำลายสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นการประกอบพิธีฮัจญ์จะทำลายสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นจากบาปที่ได้กระทำเพราะนั้นเมื่อท่านกล่าวกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์อันเกิดจากนี้จากข้างในนี้ บาปของท่านก็ถูก ยกเลิกเรียกว่าปิดเพจ นั้นนะดีลีทข้อมูลทิ้งเลย ก่อนที่ท่าน จะมีกะลิมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เนี่ยท่านอาจจะไปทำบาปอะไรต่อมีอะไรมาในฐานะที่ท่านไม่ใช่มุสลิมใช่ป่ะ แต่เมื่อท่านมีกะลิมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันล้างสิ่งเหล่านั้นจนเกลี้ยง แปลว่าท่านน่ะบริสุทธิ์ หากจะเทียบแล้วกะเยามีวะลาดะตุอุมมุเหมือนวันที่แม่คลอดออกมาคนมุอัลลัฟเมื่อเข้ารับอิสลามเนี่ยบริสุทธิ์ บาปที่อยู่ในเพจนั้นน่ะดีลีททิ้งหมดแล้วเคลียร์หมดเลยปิด กับคนจะเป็นมุสลิมมาแต่เดิมทุกวันนี้เกลอะกรังเผลอๆนี่เต็มไปหมดเลย NPL กระจุยเลยทีเดียวในบัญชีนี่ ใช่ป่ะไอตัวเสียเนี่ยเยอะแยะ แต่คนที่เขาเพิ่งเขารับอิสลามเนี่ยพอเขากล่าวกะลิมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เขาสะอาดหมดจด ยูฟัรละฮุมมากอดสลัฟจะถูกอภัยให้แก่พวกเขาสิ่งที่ได้ผ่านพ้นมาก่อน ตัดรอนหมดเลยตัดขาด นะตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้วไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องก่อนหน้านั้นแหละ เห็นไหมนี่คือความสำคัญที่เกิดขึ้น หะดีษบทนี้มันเป็นกำลังใจสำหรับคนที่เพิ่งเข้ารับอิสลาม